ผู้ให้บริการช่องทางการขายสินค้าออนไลน์หรือ Platform ช่องทางการขายออนไลน์ ช่องทางการขายออนไลน์เป็นส่วนสำคัญในยุคที่การขายของออนไลน์กำลังเริ่มเติบโต และหลายคนคงมองหาอาชีพเสริม ซึ่งตัวเลือกที่มาแรงที่สุดคงหนีไม่พ้นการขายของออนไลน์ เพราะเป็นธุรกิจที่ลงทุนง่าย ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ ไม่ต้องมีหน้าร้านก็สามารถสร้างยอดขาย และที่สำคัญยังมีช่องทางให้ขายเยอะแยะมากมาย ทั้งเว็บไซต์ e-marketplace หรือ Platform ออนไลน์ต่างๆ ผู้ให้บริการ เริ่มตั้งแต่ Shopee Lazada NocNoc.com LINE MyShop ตลาดเฟซบุ๊ก เทพ.ช็อป วีเลิฟช้อปปิ้ง ตลาด.คอม ขายดี.คอม ตลาดพันทิป ในที่นี้จะยกตัวอย่างมาเป็นทางด้านของแอปพลิเคชัน Shopee แอป Shopee เป็น Platform อีคอมเมิร์ซ มีสำนักงานใหญ่ในประเทศสิงคโปร์ อยู่ภายใต้บริษัท ซีกรุ๊ป ก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อ การีน่า โดยอาคารมีพื้นที่ 244,000 ตารางฟุต และสามารถรองรับพนักงานได้มากถึง 3,000 คน Shopee ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2552 โดย ฟอเรสต์ หลี่ Shopee เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่ประเทศสิงคโปร์ในปี พ.ศ. 2558 และขยายไปยังประเทศมาเลเซีย ประเทศไทย ไต้หวัน อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และบราซิล ให้บริการซื้อและขายสินค้าออนไลน์แก่ผู้ใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน โดยมุ่งเน้นใน Platform โทรศัพท์เคลื่อนที่และสื่อสังคม ประวัติของบริษัท ในปี พ.ศ. 2558 Shopee เปิดตัวในประเทศสิงคโปร์เป็นที่แรก เป็นตลาดซื้อขายแบบโซเชียลที่มุ่งเน้นการใช้งานผ่านมือถือ มาผสมผสานกันเป็นมาร์เก็ตเพลสเต็มรูปแบบ ผู้ใช้สามารถเลือกซื้อและขายสินค้าได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และ Platform การชำระเงิน ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการช้อปปิ้งออนไลน์ได้ง่าย ปลอดภัยแก่ผู้ซื้อและผู้ขาย ไม่นานหลังจากนั้น Shopee ได้เปิดตัวเว็บไซต์เพื่อแข่งขันในตลาดอีคอมเมิร์ซอื่นๆ ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาค Shopee ได้สร้างความแตกต่างจากที่อื่นด้วยการมี Shopee Guarantee ซึ่งเป็นระบบที่ระงับการชำระเงินให้แก่ผู้ขาย จนกว่าผู้ซื้อจะได้รับสินค้า เพื่อเป็นการรับประกันความปลอดภัยในการช้อปปิ้งออนไลน์ และสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่ซื้อ ทางด้านโครงสร้างธุรกิจ รูปแบบธุรกิจของ Shopee เริ่มต้นด้วยตลาดระหว่างผู้บริโภค และได้เพิ่มช่องทางการตลาดระหว่างธุรกิจกับผู้บริโภคในรูปแบบผสมผสานกัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Shopee ไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมและค่าคอมมิชชั่นกับผู้ขาย ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบกับผู้ที่มาลงขายสินค้ากับ Shopee แต่เนื่องจากการแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ทำให้ Shopee เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใหม่โดยเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการชำระเงินร้อยละ 2 จากผู้ขาย โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 16 ตุลา 2562 เป็นต้น ยกเว้นช่องทาง AirPay Wallet ซึ่งเป็นพันธมิตรโดยตรงกันกับ Shopee จะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมต่อไป นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็น Asset Light Marketplace โดยที่ Shopee ไม่มีคลังสินค้า และเป็นพันธมิตรกับผู้ให้บริการจัดส่งมากกว่า 70 แห่ง เพื่อสนับสนุนด้านโลจิสติกส์แก่ผู้ใช้บริการ ในส่วนประเทศไทยได้ร่วมมือกับบริษัทขนส่งชั้นนำในประเทศ ในการรับและจัดส่งสินค้าดังนี้ ไปรษณีย์ไทย เคอรี่เอ็กเพรส และ DHL เอ็กเพรส ทั้งนี้ Shopee แบ่งร้านค้าออกเป็นร้านค้าทั่วไป และร้านค้าทางการหรือ Shopee Mall ซึ่งจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่ไม่เท่ากัน ในด้านส่วนแบ่งทางการตลาด ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 Shopee มียอดดาวน์โหลดในแอปสโตร์เป็นอันดับหนึ่งของแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีในระบบ iOS มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานมากกว่า 180 ล้านรายการ จากผู้ประกอบการมากกว่า 4 ล้านคน ในไตรมาสที่ 4 ของปี พ.ศ. 2560 มีมูลค่าการขายสินค้ารวมอยู่ที่ 1.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 206% จากปีก่อนหน้า Shopee เปิดโครงการใหม่ในปี พ.ศ. 2559 Shopee ได้เปิดตัวโครงการที่เรียกว่า Shopee University ซึ่งเป็นศูนย์อบรมเชิงปฏิบัติและฝึกหัดเพื่อช่วยผู้ประกอบการในด้านธุรกิจต่างๆ เป็นการสนับสนุนและเสริมสร้างทักษะของลูกค้า โดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยในแบบ C2C ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ในปี พ.ศ. 2561 ได้เปิดตัว Shopee Mall ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หุ้น IPO บริษัทแม่ของ Shopee บริษัท ซี กรุ๊ป ได้ซื้อหุ้นสามัญครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก เมื่อเดือนตุลาปี พ.ศ. 2560 ในราคา 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยที่เทนเซ็นต์เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์หลังจากการจดทะเบียนในตลาดหุ้นครั้งนี้ และมีส่วนแบ่งถึง 39.7% และบลูดอลฟินเวนเจอร์ ซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งโดยฟอเรสต์ ลี ถือหุ้น 15% ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ